สวัสดีครับผมประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยการรณรงค์เรื่องการเก็บขยะนะครับ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีมีขยะมา วันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะครับเจ้าหน้าที่ของเราทั้งหมดที่มีอยู่ที่นี่ประมาณ สี่สิบ คนนะครับสามารถที่จะเก็บขยะวันละหนึ่งร้อยห้าสิบตัน โดยใช้เครื่องมือเท่าที่มีคนงานของเราทำงานกันเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลางคืนก็ทำกันเต็มที่ ผมกับรองนายกทั้งสี่ท่านตกลงกันว่า เราจะเริ่มต้นการทำงานโดยการแยกขยะนะครับ แรกสุดก็เอาขยะเปียกออกจากขยะแห้ง และหลังจากเราแยกขยะกันเสร็จเราก็จะแบ่งโซน ให้ซาเล้ง เก็บขยะในโซนของตัวเองนะครับซาเล้งของเรามีประมาณหกสิบคน เพราะฉะนั้น อย่างน้อยเราก็มีเจ็ดสิบชุมชน ใกล้เคียงกับจำนวนซาเล้ง ผมก็เลยมองว่าให้ซาเล้งประจำพื้นที่ของแต่ละชุมชน
ครับเอาพวกรถเก็บขยะหรือซาเล้งจะเป็นรถจักรยานรถเครื่องให้ไปขึ้นทะเบียนครับและจะได้ใบนี้มา ถ้าคุณไม่มีใบนี้นะสิ้นปีนี้เทศกิจก็กรวดคุณอาจจะถูกจับ
ผมขอความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าชุมชนไหนก็แล้วแต่ เราควรคัดแยกขยะออกมาจากภายในบ้านเลย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และการแก้ไขปัญหามลพิษ ของขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ผมขอฝากประชาชนพี่น้อง ชาวอำเภอเมืองสุราษฎร์ด้วยนะครับ
ผมก็ภูมิใจในอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่ว่าไม่ยากแต่ผมทำไปเพราะใจรัก
ภูมิใจที่ได้ทำงานสุจริตค่ะ ให้บ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยค่ะ
ภูมิใจที่ได้เลี้ยงครอบครัวได้ครับ
เราจะช่วยกันทำให้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่น่าอยู่ของเรานะครับผมต้องขอบคุณนะครับ ชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีพวกเราตั้งใจทำงานภายใต้วิสัยทัศน์มีธรรมาภิบาลทำงานเพื่อประชาชนและเราจะดูแลทุกคนนะครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเราต้องมาจับมือและก้าวไปด้วยกันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ